สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ ที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกสมองตื้อๆ คิดอะไรก็ไม่ออก เหมือนเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด วันนี้ผมมีเคล็ดลับการเลือกกิน 5 อย่างในมื้อเช้า ที่จะช่วย boost สมองของคุณให้ปลอดโปร่งและคิดงานได้ฉับไวมาฝากกันครับ เริ่มต้นอย่างแรกที่ง่ายและสำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำเปล่าครับเพราะสมองของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก หลังจากนอนหลับยาวนานร่างกายจะขาดน้ำการดื่มน้ำเปล่าทันทีหลังตื่นนอนจะช่วยปลุกเซลล์สมองให้ตื่นตัวและพร้อมทำงานทันทีครับ อย่างที่ 2 ที่หาทานได้ง่ายมากๆ คือไข่ต้มครับ โดยเฉพาะในไข่แดงนั้นอุดมไปด้วยโคลีน ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในการสร้างสื่อประสาททำให้ระบบความจำและการเรียนรู้ของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ อย่างที่ 3 ขอแนะนำเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หรือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงครับ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระในผลไม้เหล่านี้จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงสมองทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและคิดงานได้ไวขึ้นครับ อย่างที่ 4 คือธัญพืชและถั่วต่างๆ เช่นอัลมอนด์หรือวอลนัทครับ เพราะอุดมไปด้วยไขมันดีและวิตามินอ e, ีซึ่งเป็นอาหารสมองชั้นดีที่ช่วยชะลอความเสื่อมและเพิ่มสมาธิในการจดจ่อกับงานครับ และอย่างสุดท้ายคือชาเขียวร้อนสักแก้วครับ ในชาเขียวมีสาร L-theanine และคาเฟอีนในปริมาณที่พอเหมาะ ช่วยให้สมองตื่นตัวแต่ยังคงความสงบและผ่อนคลายทำให้โฟกัสงานยากๆที่ดีเยี่ยมเลยครับ ลองปรับมื้อเช้าของคุณให้มี 5 อย่างนี้ รับรองว่าสมองคุณจะแล่นปรือแน่นอนครับ ถ้าชอบเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสาระดีที่ควรรู้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้านะครับ